นิ้วมือของฉันเรียงกันเป็นแถว ฉันนับดูแล้วสิบนิ้วพอดี นิ้วมือของฉันเคลื่อนไหวได้ที หยิบฉวยจับต้องว่องไวด้วยสิ พนมมือก็ได้ไหว้สวยทุกที ขี้เล็บไม่มีสะอาดดีจังเอ่ย สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณ Kru NAN ทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นเคย กิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในวัยเด็ก และสาระน่ารู้ที่คุณ Kru NAN นำมาฝากค่ะ เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์เด็กๆอย่าลืมเตรียมดินน้ำมันให้พร้อมนะคะ เราจะไปปั้นดินน้ำมันเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือกันค่ะ และกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ วันนี้คุณ Kru NAN นำเรื่องเกี่ยวกับรูปทรงมาฝากเด็กๆค่ะ จะให้เด็กๆไปสังเกตและจับคู่ภาพผ่านเกม จับคู่ภาพรูปทรงที่สัมพันธ์กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในวัยเด็ก และสาระน่ารู้ที่คุณ Kru NAN นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปรู้จักกับความหมายของคำว่าความปลอดภัยก่อนนะคะ ความปลอดภัยคือ การป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ แล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าความปลอดภัยในวัยเด็กจะเกี่ยวกับเด็กๆมากแค่ไหน ไปรับชมไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ความปลอดภัยในวัยเด็ก ระวังสิ่งต่างๆรอบตัว ห้าม อย่า ควร ห้ามใช้นิ้วหรือสิ่งอื่นแหย่เข้าไปในเต้ารับ รูที่เห็นนั่นคือ เต้ารับ ถ้าเพื่อนๆใช้นิ้วหรือสิ่งอื่นๆแหย่เข้าไป ไฟจะช็อตทันที หากกดสวิตช์ไฟขณะตัวเปียก อาจถูกไฟช็อตได้ ดังนั้นห้ามกดสวิตช์ไฟขณะตัวเปียกนะเพื่อนๆ ห้ามใช้ของแข็งแหย่รูหู เพราะในหูของเพื่อนๆบอบบางมาก ถ้าแหย่ลึกไป จะทำให้หูอักเสบ ปวดบวม อาจถึงกับหูหนวกไม่ได้ยินอะไรอีกเลย อย่าวิ่งตามของเล่น จนออกไปนอกถนน เพื่อนๆอาจจะถูกรถชนเอาได้ อย่าดึงหนังสือที่วางซ้อนกันสูงๆ เพราะหนังสือจะล้มลงมาทับเพื่อนๆได้ ให้ค่อยๆหยิบเล่มบนลงมาก่อน จนถึงเล่มที่เราต้องการ กางเกงที่หลวมลากพื้น อาจทำให้เราสะดุดล้มบ่อยๆ ควรจะสวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับขนาดตัวของตนเอง ควรเล่นกับสัตว์เลี้ยงเบาๆ ไม่ทำให้สัตว์ตกใจ ถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเรา มันอาจจะทำร้ายเราได้ ควรระมัดระวัง ถ้าพื้นเปียกหรือยังไม่แห้งสนิท ให้เพื่อนๆเช็ดให้แห้งก่อน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
สาระน่ารู้ในวันนี้นะคะ คุณ Kru NAN ก็นำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเด็กๆมาฝากค่ะ และเป็นสิ่งที่เด็กๆปฏิบัติทุกวันเลยค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันของเด็กๆเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือการแปรงฟันใช่ไหมคะ เด็กๆบางคนเวลาแปรงฟันนะคะ ผู้ปกครองก็จะคอยดูแลใช่ไหมคะ แต่บางคนผู้ปกครองก็จะปล่อยให้เด็กๆแปรงเองใช่ไหมคะอ่าสิ่งที่เราไม่สมควรจะทำเลย เราควรเล่นน้ำในระหว่างที่เราแปรงฟันไหมคะ ไม่สมควรเล่นน้ำในขณะที่เราแปรงฟัน เราควรใช้น้ำในปริมาณที่พอดีนะคะ และอันที่สองเลยนะคะ ในขณะที่เรากำลังจะบีบยาสีฟันเนี่ย เราบีบเล่นได้ไหมคะ เราควรจะบีบในปริมาณที่พอดี เท่าเม็ดถั่วเล็กๆนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ และเราควรที่จะกลืนกินยาสีฟันไหมคะ กินไปได้ไหมคะ อันนี้ก็ไม่สมควรนะคะในระหว่างแปรงฟันเด็กๆก็ควรจะแปรงฟันให้ถูกวิธีและแปรงฟันให้ฟันเด็กๆสะอาดค่ะ ที่เด็กๆออกมาจากห้องน้ำแล้ว สิ่งแรกที่เราควรจะทำคืออะไรคะ หลังจากออกมาจากห้องน้ำแล้วเราควรจะล้างมือทุกครั้งเลยนะคะ และก่อนรับประทานอาหารเด็กๆก็จะต้องล้างมือก่อนทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและห่างไกลจากเชื้อโรคค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อาเกตจะชวนเด็กๆมาปั้นแมลงปอกันนะคะ เราก็มีลำตัวมีปีกแล้วก็มีตานะคะ เลือกสีตามชอบได้เลยนะคะ วิธีขั้นแรกขั้นตอนแรกเราก็มา ปั้น ปีกกันก่อนนะคะ แบ่งดินน้ำมันเป็นสี่ส่วน เสร็จแล้วก็คลึง ให้เป็นอย่างนี้ อ่า ได้อย่างนี้ปุ๊บ จับสองอันมาประกบกัน กดให้แบนนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาสองอันนี้ มาประกบกัน ซึ่งก็จะได้ปีกแมลงปอ ต่อไปเป็นส่วนของลำตัวนะคะ ก็ วางลงไป เสร็จแล้วใส่ลูกตาค่ะ ใส่ตาดำ โอเค เสร็จแล้วค่ะ แมงปอ
เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมไปแล้ว เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ดังนั้นการเล่นและการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ จะต้องมีความระมัดระวังนะคะ และเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกิจกรรมที่คุณ Kru NAN นำมาฝากอีกครั้งนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณ Kru NAN ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ที่คอยดูแลช่วยเหลือเด็กๆในการทำกิจกรรมนะคะ และคุณ Kru NAN ก็ต้องขอให้เด็กนักเรียนที่น่ารักของคุณ Kru NAN นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ